ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่คุณรอคอย หลายๆคนคิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องครอบครัวนะคะสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนมาสู่ขอ มีคนมาขอแต่งงานนะคะ ในช่วงนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้สร้างฐานะสร้างครอบครัว คุณจะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่คุณรอคอย อาจจะเป็นคนรักเก่า จะมีคนมาหา มีเพื่อนมาหา หรือจะได้เจอเพื่อนเก่าๆนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับของขวัญของฝากของมีค่านะคะ หลายๆคนคิดเรื่องบ้าน อยากจะซื้อบ้านซื้อได้นะคะ คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนเข้ามานะคะ แบบฟลุกๆได้เงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่น หรือเงินพิเศษต่างๆนะคะ เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ใครรอเงินจะได้เงินนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ จะมีคนติดต่อมา มีคนคิดถึง สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีแดง สีฟ้านะคะ แล้วก็สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ หก เจ็ด สาม นะคะ หก เจ็ด สาม สอง นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ